เอาเอาสี่ชิ้นครับ
เอา
อืมอร่อยมากเลย
ผมเผลอแป๊บเดียวนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการนิคมชมชิมนะครับมาเจอร้านโรตี เอโรตีนะครับ สั่งได้นะครับ เป็นร้านรถพ่วง เอโรตี เดี๋ยวมาดูราคากันก่อนเลย ธรรมดาสิบบาท ใส่กล้วยไม่ใส่ไข่ยี่สิบห้าบาท ถ้าใส่ไข่ด้วยสามสิบบาทนะครับ เพิ่มหน้าก็ลูกเกดลูกชิดฝอยทองห้าบาท เพิ่มหน้าก็อย่างละห้าบาทนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นของเราแล้วเนาะ
อืม
นะครับ
แบบไหนคะ
เอาอะไรบ้างคะ แล้วก็สั่งธรรมดา
สั่งธรรมดาสี่เลยครับ
ธรรมดาสิ
เอาแบบต้องการแบบรสชาติดั้งเดิมนะครับ คุณยายไปแล้วลูกค้านะครับ ขายกี่โมงครับพี่นี่ ตั้งแต่กี่โมง
ก็อยู่หน้าบ้านบ่ายสามค่ะ มานี่ก็ประมาณสี่โมงกว่า
หน้าบ้านนี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในซอยในบ้าน
อ๋อในซอย
ค่ะ
ในบ้านตำแยนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อบ้านตำแยนะครับอยู่ในซอยบ้านตำแย แต่ออกมาที่นี่บ่ายสามนะครับ
ค่ะ
ถึงประมาณกี่ทุ่มครับตรงนี้
ถ้าหมดเร็วก็ทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกถนนราชราชการรถไฟเหนือเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม จำคุ้นๆนะครับ ผมก็เลยต้องถามแม่ค้าดู ตรงนี้ครับสถานีรถไฟอุทุมพรนะครับพิกัดบ่ายสามโมงถึงทุ่มหนึ่ง มาประมาณสักร้อยกว่าเมตรก็จะเจอร้านโรตีเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรถพ่วงนะครับ ออกมาจากหน้าบ้านนะครับ ขายแค่สองจุดเองเหรอพี่ โอ้ครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝีไม้ลายมือของ
อืม
โรตีบ้านตำแยนะครับอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อะไร โรตี
อ้าวลงแป้งแล้วนะครับ ทำเองหมดเลยเหรอครับพี่
ทำเองค่ะ
ลงแป้งไปแล้ว
เอาแบบไม่กรอบอันนึงนะคะ ที่แบบเหนียวเหนียว
เดี๋ยวทำอันนี้แบบโบราณให้อันหนึ่งนะคะ
อ๋อ แบบโบราณนะครับให้อันหนึ่ง
ค่ะ
แบบไม่กรอบสองอันดีกว่า
ไม่กรอบสองอัน
ไม่กรอบ ไม่กรอบสองอัน ลงแป้งไปแป๊บเดียวนะครับ นี่ไม่ถึงสองนาทีเลย เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงน้ำมันนะครับ เราเห็นวิธีการทำนะครับ นี่ก็คือมารีวิวโรตีบ้านเกิดตัวเองนะครับ
เอาเอาแบบโบราณนะคะที่ว่าไม่กรอบอันนึง
อุทุมพรพิสัย เราแบบโบราณ
อยาก มันต่างกัน
อยากอยากกินแบบโบราณ เพื่อนบอกอยากกินแบบโบราณ เอามาอยู่ใกล้ๆได้ไหมคะจะได้ยินนะเดินมาอีกเออ
แบบโบราณมันต่างยังไงอะคะแบบโบราณกับไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูก่อน
ต้องรอดู
ต้องลองดูก่อน
ใช่ค่ะ ส่วนมาก
แม่ค้าบอกต้องลองดูก่อน
อืม
ส่วนมากวัยรุ่นชอบกินแบบเนี้ยค่ะเพราะว่ามันกรอบแบบโบราณอ่ะมันก็จะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในมันก็ไม่แตกอะค่ะ
อืม
อ๋อค่ะค่ะชอบแบบไม่แตก อืม
อ่าลองดูนะครับ แบบโบราณนะครับ อยู่ขายมากี่ปีแล้วครับพี่ครับ
นุ่มๆแบบโบราณ
อัน ตั้งแต่ลูกเข้า อนุบาลแล้วค่ะ
ตอนนี้ลูกมัธยม
ตอนนี้ปวช
โอ้ครับ
สิบ
ก็
สิบเจ็ดปีอะ
สิบเจ็ดปีอยู่ที่อุทุมพรนี่เลย คือว่ายาวนานนะครับเจ้าดั้งเดิมในของอุทุมพรพิสัยนะ
ยาวนาน
นี่คือแป้งแบบโบราณเดี๋ยวเรามาดูดูอีกแบบโบราณนี่อันนี้แบบธรรมดาของเรานะ
ไม่
ค่ะ
นี่แบบโบราณอยู่นี่ยังไม่ถึง
อ่าใช่นี่แป้งไงนี่คือแป้งนี่นี่แป้งแบบโบราณอันนี้คือแบบธรรมดา
อันนี้ค่ะ สองอันนี้กรอบนะคะ
อันนั้นก็แยกใส่ถุงไปเลยค่ะ
อันนี้กรอบนะครับ หากผ่านไปแวะมาก็ลองมาชิมกันนะครับถ้าอยู่อุทุมพรหรือว่าผ่านมาทางเส้นนี้ก็ลองมาดูนะครับตอนช่วงบ่ายๆถึงตอนเย็นๆนะครับ เราเล็งไว้ตั้งแต่เดินผ่านแล้วเออน่ากินดี
อืม แต่ว่าจะมาซื้อขากลับไง
ส่วนมาก ส่วนมากลูกค้าประจำใช่ไหมครับพี่
ใช่
นะครับ ตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆต้นก้ามปูใหญ่ๆนี่นะครับนี่ก่อนถึงถ้ามาจากฝั่งสถานีถ้ามาจากสักกำแพงก็สังเกตต้นก้ามปูใหญ่ๆเลยทางเข้าบ้านตำแยนะครับ อันนี้แบบโบราณแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
ยังยังนะครับอ๋อนี่แบบธรรมดาอยู่
นู่นแบบโบราณ
นี่นะครับลงเนยก่อนเลยแบบโบราณ แป้งมันจะต่างกันยังไงครับพี่
อันนี้มันจะหนาค่ะ
อ๋อแป้งหนากว่านะครับเริ่มไปแล้วครับแบบโบราณ
แล้วราคาไม่เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อสิบห้าบาทค่ะ
อืม
แป้งจะเยอะกว่าค่ะ
อ๋อ
แป้งจะเยอะกว่า
แป้งเยอะกว่าราคามันต่างกัน
อันนี้ได้สืบทอดจากที่ไหนมาหรือเปล่าครับสูตรตำรับตำรา
อ๋อพอดีมีเพื่อนเป็นแขกค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ได้บทได้สูตรมาเลยนะ
จากต้นต้นตำรับเลย
ใช่
ต้นตำรับเลย
ครับ อ่าเราเลี้ยง อันนี้ชิ้นที่สี่คือโบราณนะครับเดี๋ยวเราจะชิมโบราณเราจะเทียบกันไหมเราจะชิมสองอันเลยครับสองนี้เอากลับบ้านนะครับสองอันนี้สองอันนี้กินที่นี่ครับ
อืม ก็
สีสวยเลยเหลืองเลยเหลืองน่ากินมากเลย นะครับ
ใส่นม
ดูกันชัดๆเลยครับ
ของของเราสองอันนั้นเอาแต่นมนะคะไม่เอาน้ำตาล
มีเทคนิคด้วยนะครับพอห่อปุ๊บก็ตบตบปุ๊บ
อืม
แล้วลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับ
อันไหนใส่แต่นมนะคะ
เนี่ยสองอันนั้นนะคะ
สองอันนี้
ครับ
ค่ะ
ลดลดความอ้วน <laughs> ก็จะจะจะพิเศษหน่อยครับอืม
ไม่
เอาละครับ ฝีมือมีผู้ช่วยด้วยนะครับผู้ช่วยก็มาช่วยช่วงเวลาว่าง
หลานสาวค่ะ
โอ้ร้านสาวแล้วเนี่ยครับผม
พอดีไอ้นี่ไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เรียนก็เลย
อืม
มาช่วย
สีสันดูสีสันนะครับน่ากินมากเลย ดูดู
อันนี้ทานเลยไหมคะ
ดูแป้งซุยๆดูแป้งซุยๆ เอาให้เฟื่องคุณบรรเลงก่อนเลยเอาเลยขอบคุณครับ
แล้วกลับบ้านเดี๋ยวก่อน
อ่า มาแล้วกลับบ้านนะครับพี่
เข้าธรรมดา
อ่าเฟื่องลองก่อน
จ้ะ
อืม เนื้อเยอะเลยเนื้อนุ่ม กรอบนอกนุ่มในเหมือนแม่ค้าว่า
กรอบนอกนุ่มในเลยอันนี้ของเฟื่องชิมนี่สูตรโบราณใช่ไหม
อืม โบราณค่ะ
อ่า อ่าฟินเลยนะครับคุณเฟื่องฟินเลยอ่ะอย่างน้อยก็ถูกใจ
อร่อย <chuckles>
คนมหาชัยที่มาอยู่ศรีสะเกษนะครับว่ามีของอร่อยตรงไหนตรงไหนก็ต้องตามพาไปชิมนะครับอ่าอันนี้เป็นแบบแบบธรรมดาแล้วก็
ธรรมดา
ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่เลยเลย
อืม
สิบบาท เราสั่งแบบไม่นุ่มไอ้ไม่กรอบ ไม่กรอบ
เราชอบแบบนุ่มๆ <chuckles>
นุ่มๆแป้งนุ่มมากเลย
อืม
หอมเนยคือเราชอบไม่กรอบแต่ถ้าใครชอบกรอบอาจจะกรอบนอกนุ่มในเหมือนแม่ค้าบอกแต่เราชอบแบบนี้นะครับ
อืม อ่ะลองแบบนี้ไหมลองไหม
อันนี้แบบธรรมดาหรือแบบโบราณ
ให้คุณเทียบกันนะ
เอานี่ครับแบบโบราณ
เนื้อมันเยอะ <chuckles> เราก็ชอบ
เฟื่อง ผมชอบแบบโบราณมากว่ามันนุ่ม
<chuckles> เนื้อมันนุ่มไง
มันหอม ถ้าถ้าเราเอาแบบกรอบกว่านี้มันจะกรอบนอกนุ่มในเลยแต่เราเอาแบบนุ่มมันก็เลยนุ่มๆไปเลยแต่ว่าเราไม่ได้กรอบมากแต่ว่ามันจะกรอบเข้าไปแล้วก็เจอนุ่มๆข้างใน
นั่นแหละ อืม นุ่มข้างใน อืม
สรุปว่าโดนครับโดนอร่อยไป
แบบธรรมดาเนื้อมันจะแป้งมันจะน้อยหน่อยนะมันจะน้อยกว่าอืม
โบราณอร่อย ผมแนะนำผมชอบแบบโบราณโบราณอร่อย
อืม อันนี้เนื้อ
แบบแบบนี้ก็แป้งน้อยเหมือนแม่ค้าว่าแหละ
อืมแป้งมันน้อย
นะครับ อ่ะเบอร์โทรครับพี่
ศูนย์เก้าแปด เก้าแปดสี่ หกห้าสามสาม
สั่งไว้ก่อนได้
สั่งไว้ก่อนแล้วก็มาหรือว่าขายไหมวันนี้อยากมาที่ตรงนี้ก็โทรมาเช็คได้นะครับ
<chuckles>
อ่าลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับอ่าเราจ่ายตังค์ อ่า
ลอง
คุณเฟื่อง
ลองทานใส่กล้วยไหมคะ เดี๋ยวทาน
ลองลองได้ครับ ถ้าแม่ค้าอยากนำเสนอนะครับตัวนี้คือใส่กล้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใส่กล้วยใส่
ใส่กล้วยใส่ไข่ อันนี้เต็มสูตรเลยนะครับ คือแม่ค้ามีความชำนาญแล้วก็ละเอียดละออมากครับตามที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คือแบบเห็นกรรมวิธีการทำแบบละเอียดละออนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับเมื่อลูกค้ามาก็ทำไปเรื่อยๆตาม ตามสูตรของตัวเองไม่ได้เร่งรีบที่ว่าเฮ้ยลกลกลกตามลูกค้าอย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะครับนี่คือทำไปเรื่อยๆมีความสุขกับการทำงานเห็นแล้วก็ มันสื่อถึงรสชาติด้วยนะ
นี่ฉันกินสอง
อ้าว
<chuckles>
เหลือสองเลย
เธอให้ฉันแบบว่าถือสองอันงั้นก็กินสองอันเลย
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยนะครับมีอีกอันหนึ่งนะครับ
<chuckles> แบบโบราณอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
แหมชมชมแม่ค้า
นุ่ม
ถึงหน้าเลยนะครับบอกว่าแบบโบราณชอบมากเลยมันนุ่มมันนุ่ม
ชอบแต่ตามหลักจะเอากรอบกว่านี้อยู่ก็แล้วแต่คนสั่ง
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าพอดีชอบแบบไม่ค่อย
อืม เอาเอาตามสูตรแม่ค้าเลยครับต่อไปเนี้ยเอาตามสูตรแม่ค้าเลย
ค่ะ ถูกไหมคะ
ครับ จริงๆเราต้องกินรสดั้งเดิมของแม่ค้าแหละแต่เราก็เลือกสั่งก่อนนะครับ
ใช่ เราชอบกินแบบนั้นเราก็สั่งแบบนั้นเลยไง
ครับ อุทุมพรของเราก็มีโรตีอร่อยนะครับโรตีโบราณสิบกว่าปี
เดี๋ยววันไหนผ่านมาต้องได้มาซื้ออีก
ครับ
ค่ะ
สิบกว่าปีนะครับบ่ายสามถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับย้ำอีกทีนะครับ
เอา ไม่กิน
อันนี้จะใส่กล้วยแล้วนะครับเราดู โอ้ผสมกับไข่นะครับก็ราดลงเลย บรรยากาศดีกินโรตีตอนเย็นๆนะครับ ฟินๆนะครับ อบด้วยเนยนะครับ เพิ่มความหอม เมื่อกี้เราทำสั่งธรรมดามันก็จะไวนิดนึงคือคือถ้าหนาก็จะ ทอดนานนิดนึง
ค่ะ แต่โบราณก็ต้องสั่งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าทำเลยมันก็ยืดไม่ออก
อื
ต้องทิ้งไว้ประมาณสองสามนาที
ม ครับ แป้งนั่นแหละครับ
ใช่ มันจะยืดออก
อืม ต้องต้องยืดเอาไว้ก่อนนะครับ
ใช่
ไม่ได้ทอดได้เลยก็มีเคล็ดลับอีกนะครับ มีวิธีการทอดนะครับ
เพราะว่าถ้าใครรู้เขาก็จะสั่งไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีขั้นมีตอน
เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยววันหลังเราจะได้สั่งสูตร
รสดั้งเดิมตามสูตรเลยนี่โอ้โห
บางคนไม่ชอบใส่กล้วย แต่ส่วนมากจะใช้กล้วยดีกว่า
อืมอืมกล้วยนี่ใส่กล้วยหอมอย่างดีเลยนะครับ
ใช่
โอ้สีสีสวยมากเลย เราเรามากินโรตีนี่เหมือนมานั่งร้านกาแฟเลยบรรยากาศมันชิล
ค่ะ
นะครับเราก็แม่ค้าใจเย็นใจดีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆให้เราเห็นถึงการวิธีการทำ นะครับถ้าใครอยากกินโรตีอร่อยทั้งทั้งรสชาติแล้วก็บรรยากาศ ผมแนะนำนะครับผมคือแม่ค้าใจเย็นแล้วก็ใจดีนะครับ เห็นลูกค้ามาก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบเมื่อกี้ลูกค้ามาสองท่านนะครับ มีมีมีแพ็กเกจแบบนี้นะครับนี่มันปรับได้
เอาตามสูตรแม่ค้าเลย
นี่
<chuckles>
ส่วนมากจะตามใจลูกค้า <chuckles>
อื มอันนี้เราจะต้องการ ต้องการชิม
เดี๋ยวเราจะชิม
รสดั้งเดิม
เราจะชิมรสให้นะคะ <chuckles> ได้เลย
รสดั้งเดิมนะครับ
โอเคค่ะ
สีน่ากินมากครับ
เดี๋ยวคุณต้องถ่ายภาพ
โอ้สีสีสันโอ้โหสุดยอดครับ โอ้โรตีนะครับอ่ะลองชิมดู อือหือ
ไม่ขาดอะไรเลย
อ่ะลองดู
ธรรมดา
เพื่อนจะลุยแล้วนะครับ อ่ะลุย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาก้อนใหญ่
อันนี้โบราณใส่กล้วยใส่ไข่นะครับที่ชิมอยู่นี้นะครับ
อืมร้อน <chuckles> ร้อน
กินร้อนๆอย่างนี้แหละโรตี บรรยากาศก็หนาวๆตอนนี้ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับ จะชิมโรตีริมทาง
อืม มันจะกรอบนอกแล้วหอมกล้วย
กล้วย
ก็หอม
หอมกรอบไหม
กรอบ
แป้งกรอบนะครับอืม
แป้งกรอบ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆหอมหวานข้างในนะไส้
อืม มันครบทุกรสไง
รสรสกินเข้าไปกรอบนอกแล้วก็ มันจะมีไส้ทะลักออกมานะเป็นกล้วยนะข้างใน ทะลักในปากเราเลย อร่อยครับ หากอยากลองให้ถึง โรตีโบราณใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไข่
อืม
ตัวนี้เลย ตัวนี้สามสิบบาทถ้าไม่ใส่ถ้าธรรมดา สิบบาท ถ้าใส่
ไข่ยี่สิบ
ถ้าขายไข่ยี่สิบ แล้วก็ถ้าเป็นแป้งโบราณไม่ใส่อะไรเลยก็สิบห้าครับวันนี้ก็พามาชิมโรตี
นี่ก็
เรียกว่าเยื้องๆหลังสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับโรตีพี่โอนะครับ ขายอยู่ตรงบ้านตำแยแล้วก็ขายที่นี่ตอน บ่ายสามถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็ใครสนใจก็แวะเวียนกันมาชิมขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขายทุกวันนะคะ
ค่ะ
ขายทุกวัน